จำไว้ก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้ณิชาจะพาเพื่อนมาบ้าน เพื่อนชื่ออะไรนะลูก
วันศุกร์
ชื่อวันศุกร์พี่วันศุกร์อยู่ปไหนแล้วคะ
ปสาม
ปาดปสามเลยเลยลูก
น้องณิชาก็ปสาม
อ๋ออนุบาลสามอนุบาลสามเหมือนกัน โอเค อ่ะอ่ะเดี๋ยวพ่อผ่อนพัดลมนิดนึงก่อน ลมมันจะเข้าแรงเยอะ ตึงตึงตึงวันนี้จะเล่นอะไรดีคะ
ของเล่น
ของเล่น
มีร้านอาหารเปิดขายอาหารไหมคะ
ไม่
วันนี้วันนี้มีคุณหมอไหมลูก หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์
โอเค อ่ะ เชิญค่ะ เลี้ยงยังไงคะ
โอ้
ด็อก
โอ้ย ด็อก ด็อกมานี่ ด็อกเอ้ย ด็อก
หืม ห้องห้อง เข้าบ้าน
โอ้
มีมีห้องกี่ตัวลูก
สองตัว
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 แมวก็สามแมวแมวก็สองตัวหมา
เอาไปเตรียม
เออ
ก็สองตัว
เพราะว่าแมวน่าจะ
มาแล้วจ้า
แมวน่าจะป่วยหรือเปล่าหัว
รถ รถลง
อ่ารถไฟมาแล้ว
รถไฟมาเลยจ้า
รถรถตู้
ดืน เอารถตู้
รถ
ไม่ใช่รถไอติม
แบบ ก็เอาเป็นรถตู้หน่อย
อืม อืม
แล้วก็ต้องนั่งรถตู้
โอ้โอ้
หานั่งรถตู้
ดึงดึงดึง นั่งไปไหนคะ
เมีย นั่งไปรถอันนี้รถตู้จะไปโรงเรียน
เราจะไปโรงเรียน
คือ
เอาเอาเอาห้องห้องไปด้วย
แม่ตัวเล็กก็ไปกับแม่
อืม
จึ๊บ จึ๊บ
เอโล
โอ้ หมาทำไม
วันศุกร์หนูอยากเล่นเองเล่นด้วยกันวันศุกร์วันศุกร์เอาตัวนี้
อือฮึ
วันศุกร์เอาอันนี้
โอ้ มานี่ นี่จ้า
ยำยำยำจะไปตามหนูบ้าง
อ๋อ อันนี้ขายอะไรคะ ไอศครีม
ใคร
รสอะไรบ้างลูก
โอ้
รสช็อกโกแลต
มีรถ รถช็อกโกแลตกับรถบกพร้าว
รส รสมะพร้าว โอเค
มีรถเผา โอ้ยรถรถอะไรมาอยู่เนี่ย โอ้
งับ เข้าไหมคะ ไอศครีมวิ่งได้เลยคะ
นี่จ้า
<laughs> โอ้ บักเอฟเลย
นี่กินเล
เอฟเลยเจอ
กินเลยอัมอามโอเคแล้วค่ะ
ย
มาเร็ว
ห้องห้องกินได้ไหม
กินไม่ได้มันต้องกินอาหาร
อืม
เอามาละปัด
อ้าว
ตึง
เอ๊ะโอ๊ยเย็น เอา จีด เอา
วันศุกร์ทำไมหน้าวันศุกร์วิบวับจังเลย
ก็ไม่บ้านไงเอา
เอ้าตอนซื้อไม่ได้คิดตังค์เหรือคะเครื่องคิดตังค์ก็มีติ๊ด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 
เอา เอา ไม่ยอมนี่ขอคิดตังค์ก่อนนะจ๊ะ
วันศุกร์
อืม
ไม่อยาก
โอ้เยอะเลย
มีเหล้าด้วย
มีมีเรา
อ้าว
เรา
เครื่องคิดตังค์มีเก็บเหล้าด้วยเลยคะ
เราเงาเงา มีเรา
มันมันเป็นที่คิดตังเหล้า
อ๋อร้านใหญ่ใช่ไหมลูกขายทุกอย่าง
อือฮึ อ่ะทำไมคีบไม่ได้เอา วันศุกร์
ติดแหละ
คีบได้ไม่ต้องปล่อยไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้
อ่ะบอกเลยว่าศุกร์
ลาบูบูต้องการนั่งนะจ๊ะ
พ่อว่าห้องห้องจะง่วงแล้วลูก นี่ห้องห้องห้อง เอาเด็กมีนะเก้าอี้นั่งด้วย ห้องห้องก็จะเข้านอน
ห้องห้องเข้านอนแล้ว โอ้
ไอศครีมมันหล่นเลยค่ะ
อ่าอืม
Thank you อันนี้หม้อไว้ทำอะไรคะ
หม้อเอาไว้ทำกับข้าว
อ๋อทำกับข้าว
มันเป็นโต๊ะ
โต๊ะเหรอ
โต๊ะกินข้าว
อ๋อโต๊ะกินข้าว อ๋อ
นี่อันนี้
โอ้
ไม่ยอม
อ๋อ สกอร์เปียนขึ้นบ้าน
ไอ้ ว่าอีสกอบีเอ๊ะมันกัด
<laughs> สกอร์เปียนขึ้นบ้าน
เออเดี๋ยวฉัน
อีเป็ดมาแล้วจ้ะ
เอาคีบออกลูก
เนี่ยกลัว
เอ่อมีในคีบออกไหมฮะจับไม่ได้ลงมันจะกัดมือ
ของปลอม
ของปลอมโอ้
เอาอันนี้มันจะจ้า มาแล้วจ้า เคียบเอามาใส่จานเลย
อ่ะพ่อมีแก้วน้ำอันหนึ่ง
นี่ค่ะฝาแก้วน้ำฝาแก้วน้ำ
เออเออเอออย่ามากัดอย่ามากัดสิคะเก็บหางมันได้
อืม
ถ้าอาวาสุตา
เออมันกัด
วาสุตาหางมันมันมันมีพิษนะหางอ่ะ
เอาก็มัน
อืมอ๋อสกอร์เปียนพิษมันอยู่หางใช่ไหมลูก
ใช่ ตามือไม่มี
อ๋อมันไม่มีมือ
ขอถ่ายรูปกันนะจ๊ะ
อ๋อมีกล้องด้วยลูกอ่านิชาแอค action หน่อยจะถ่ายรูปแล้วสลับกันถ่ายคนละที
จะ แปะ
อ่าเปลี่ยนการ อ่า acting acting หนึ่งสองสามนับด้วยลูกนับด้วยค่ะ
เอาใหม่
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
แชะโอเค เอา
ลูกแม่วันศุกร์
กล้องเสียงแบบนั้นเลยคะ
เยอะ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 แค่
อืมฮึกล้องตัวเดียวกันทำไมชัตเตอร์มันดังคนละแบบเหรอลูก
เอากล้องไว้
ใช่
เต้นเต้นมันตั้งได้ใช่ไหมฮะ
มาตั้งได้
อ่า
ขอไปหาทวด
โอเค
กินยาแล้ว
หกนาทีอีก
หนูกินนาฮะ
กินกินเอ้าพ่อกินได้ไหม อ๋อมันเป็นยาเด็กน้อย
ใช่
บ้านเราเรียกอะไรลูกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อืม
แท็บเล็ตใช่ไหม
ช็อกโกแลต
ยาซางแมวเป้า
เออเพราะมันไม่เพาะนะ
เฮ้ย
เหรอขอโทษครับ มันเป็นแท็บเล็ตช็อกโกแลต
อ๋อมันไม่ใช่แท็บเล็ตช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลต
มันเป็นยาช็อกโกแลต
อืมใครป่วยฮะ
นมบัว
นมวัว
นี่ไงนมวัว
นมบัว
อ๋อเอามีคนละอันเหรอฮะ
ใช่
เอาแบ่งกันแล้วเพราะว่าแมวมันจะไม่รอดนั่นน่ะหัวทิ่มนะลูก
เย้
<laughs>
โอ้
ทำไมแมวไม่เข้าไปอยู่ในกรงอะลูกกรงอยู่นี่
ก็ช้าแล้วไง
อ๋อ
อุบัติเหตุ
สวัสดี
มันออกมาเล่นข้างนอกเหรอ
มันเพราะว่ามันตาย
อ่าเตาทับ
มัน ฮะ
เตาทับ
นะ
ไหน
เตาทับแมว
อะไร
เอ้ย
หัวทิ่มเลย
มันมันเป็นโต๊ะทับแมว
อ๋อโต๊ะทับแมว
สุ
อ่ะอ๋อ ทำอาหารแล้วค่ะ
ขอยาก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ ร้านอาหารอยู่ทางนี้ก็มีอ่ะทำไมของเยอะจังลูกเพียบเลยเห็นไหมนี่ โอ้ ของร้านอาหารยายไปทั่วเลยลูก
ไข่เจียว
ไข่เจียว โอเค
นี่คือยา
สเต็ก
ยา
เออยา
ปรุง วันศุกร์กำลังปรุงยาอยู่ลูก
มันเป็น ไข่
ปรุงอาหารช่วยกัน
เอารถเข็นอยู่ไหน
ก๊อกก๊อกก๊อก
อ้ารถเข็นอยู่นี่
อ๋อรถเข็นอยู่ใต้ใต้โต๊ะ
นี่ไงเบบี้ที เบบี้ทีมาหลายเลย
โอ้เพียบเลย
เบบี้ทีมาแล้วจ้า
วันศุกร์มันเยอะเกินไป
อันนี้มันรวมเบบี้ทีเลยนะนี่ ฟึบ
เอ้ย
เก้าอี้ใคร นี่ไงเก้าอี้นิชาอยู่นี่ลูก ฟึบ โอเค
โอ้
อ่ะทีนี้ก็ เดี๋ยวเล่นกันต่อนะลูกมา bye bye หน่อยลูกเร็ว
ไป
มา bye bye หน่อยแล้ว
ไป ไป
นี่ไงคะ
อ่า bye bye ด้วยกัน
บ๊ายบาย
bye bye ชิบโอเค thank you.
ไปเลย
Thank you.